สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ PhatPoi100Miles อีกแล้วครับผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคือ แทน ครูน้องแดง น้องป๊อปแป๊บและพี่ปอนั่นเองครับ เย้ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันพี่พาโตะ
แม่วางครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วค่ะ เรามาแวะร้านที่ชื่อว่าล่องแพน้องเจ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาไปส่งขึ้นแพกัน ตอนนี้รอพี่พัดก่อน พี่พัดไปเช็คอินอีกแล้ว <laughs> ถ้าที่ร้านนี้เขาจะมีอยู่สองราคานะคะ ก็คือถ้ามีคนล่องให้ สี่ร้อย บาท แต่ถ้าเราล่องเอง สามร้อย บาท หนึ่งแพนั่งได้สี่คนเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะ ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมตัว ดูดูชุดของเจ้าป๊อปปี้ปอน <laughs> ไปไหนอะ
ที่มายืนเต้นแอโรบิกตรงนี้
<laughs>
ครูพละ ครูพละ
เตรียมตัวไปไหนอะงง
ครูพละครับ
<laughs> พร้อมไหมพี่พัด เย้ นี่เดี๋ยวแม่จะไปนั่งรออยู่ข้างล่าง ข้างล่างเขามีแบบ ที่ให้นั่งรอ เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพน้ำที่ไหลมา อะโหย ช่วงนี้หน้าหนาวน้ำก็เยอะหน่อย เดี๋ยวเรานั่งรถกระบะพี่เขาขึ้นไปกันครับ
ถึงแล้วครับจุดปล่อยแพแม่วาง คนไม่มีเลยครับวันนี้ Oh yes มีแอบร้อน
เดี๋ยวเอาไม้ทอไปเลยนะครับ
ครับผม
โอเค ไปกันครับ สมาชิกโบกมือหน่อย เย้
ฟันถ่ายรูปไหม ระวังกล้องตกเลย
ดู หัวเรือ
ช็อตของน้องก็ได้
เราแวะถ่ายรูประหว่างทางได้นะ โอเค ไหวไหมพี่ป๊อป
ชิวๆครับ
<laughs>
มีหน้าที่คัดท้ายเรือ
เวรกรรม
ไป
เวรกรรมติดแล้วครับคุณผู้ชม
มันต้องไปทางนู้นบ้างมันติด
ไป
ดูดูดูว่าเขาไปอย่างนู้นนะฮะ แล้วดูเรา ตรึงตึงเปาะ
เอาไป
พี่ถ้าพายสองคนพี่พายได้ปะ
ฮะ
ถ่ายคนเดียวโอ้โห
เออถ้าพายอย่างนั้นอะพายได้ปะ
เขาชินไง
ดีแล้วที่เราไม่พาแม่มา
แม่หัวใจวายตั้งแต่โค้งแรกอะ
เอาไป
เอาตัวทำไมมันมาทางเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับท้ายทำไม
ดันก่อน หน้ายังติดอยู่อ่ะเดี๋ยว
เขาลุกไหม เขาลุกช่วยไหม
อะไรอะไร
มาเอาออกเลย เอาเรือออกมาเอาเรือออกมา
เลยค่ะ
Adventure มาก เขามีให้พายเรามาลาก
แม่แล้วจ้า
ระวังลื่นนะพี่บอลระวังลื่นนะ
เอาขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวไอ้ดึงไว้ก่อน
แกขึ้น
เขาต้องอย่าไปอยู่หัวเยอะ ถ้าไปอยู่หัวเยอะมันจะแน่น แน่นหน้า
เออเดินตรงนั้นอ่ะจ๋าช่วยเดินอ่ะ
ต้องกลางเลย
โอ้ย
พี่ป๊อปมานั่งมา
ไม่เป็นไร โค้งนี้ก็อยู่เป็นสิบนาที
ห้าโมงก็ถึงแม่
ห้าโมงอ่ะ
วันนี้ พัดกิติพัฒน์จะพามา
ถ่ายตูดเปียกหมดแล้ว
ป่าอเมซอน
เหมือนฉี่รถกางเกงอ่ะ
ป่าเมซอนครับ ฮะ โอ้ข้างหน้าโค้ง
ไหนอ่ะ
หน้าใหญ่เลยโค้งใหญ่
ถ้ามีบ้านแล้วข้างหลังบ้านเป็นอย่างนี้
เย็นมากเนาะลมก็ยังเย็นเลย
กูอย่างเงี้ยนอน
เราคงไม่ไปไหนกัน
ระวังนะเธอ ระวังหัวเธอก็พอ ว้าว ว้าว
มันไม่ถึงฝั่ง
ไฟมันสั้นไปเนาะ
อืม มันอาจจะเป็นไม้ที่เหมาะกับหน้าร้อนไง
ใช้น้ำหนักตัวช่วย
โอ้ตอนนี้ลึก เอ้ยระวัง
ชัยวัฒน์ดันข้างดันข้าง
เอ้ยไม่ถึง
อีกอีกข้างหน้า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 ไปเฮ้ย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  พัดโทรศัพท์พัดโทรศัพท์
อาฝากก่อน
เฮ้ย
ฉันตกน้ำแล้วหนึ่ง
อันนี้ติดเสื้อ
อะไรอ่ะ
เอาวัน
ข้างหน้าติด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 
ชนชนชน
หมดสภาพไปแล้ว
เนี่ยต้นเนี่ยสวย
โอ้ย
ต้นเนี่ยที่มันใบเงี้ยๆอย่างเงี้ย
มันก่อตรงเนี้ยมันจะมันก่อ
พัดแห่งทุ่งหญ้าอเมซอน
เงี้ย
เธอห้อยของเธอแล้ว
พี่ป๊อปไปไหนอะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ปอนนะ
เอาไปไงอ่ะ
กลับมา ใช่พัดเธอมานั่งเออเขาจะควบคุมสมอเรือเอง
เอาไปนี้ไปทางหัวได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยสนุกดีมาก โอ้ยนั่งพักก่อน
ไอ้ว่าไอ้จะแบบเปี้ยแล้วนะ
มันจึงต้องลงทุกคน
แม่
โอ้ยทำไมโค้งอันตรายมาก
คนคัดท้ายนี่ดีจริง งานนี้คนคนคัดหน้าเหนื่อย
โอ้โห ข้างหน้าสวยมาก
โอ้ยข้างหน้าสวยเนาะ
เออสวยเนาะ
สวยแต่น้ำลึก ดันดันดันครับ
เอียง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 
ไม่
เอียงเอียงเอียง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป
โอ้ย
โอ้น้ำมันลึกไม้มันทับอ่ะ
น้ำลึกน้ำลึก
ช่วงนี้น้ำมันเยอะ เฮ้ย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 ไปแล้ว
ระวัง ระวัง
ไปแล้ว
ระวังระวัง ระวังน้ำแรง
น้ำแรงมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
ระวัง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 
ยาฮู เข้ากลาง เข้ากลาง ตอนนี้อยู่ในจุดที่ยากมาก แต่ต้องไปต่อให้ได้ เก่งมาก โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ
เอาล่วง
แม่คิดถึงแม่มากเลย
แม่ไม่รู้ว่าลูกไปเจออะไรมา
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เหนื่อย ทุกคนไม่ไหวแล้ว ลูกชายแม่ไม่ไหวแล้ว
โอ้เกือบตาย
แม่น้องป๊อปเขาเขาขาช้ำไปหมดแล้วแม่ เย่ถึงแล้วถึงแม่แล้วนะคะทุกคน
ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลย ไป เดี๋ยวไปข้างบนกันจอดเรือก่อนนะคะ
ครับตอนนี้ ถึงปลายทางแล้ว เย้ อุ้ย เดี๋ยวพักกินข้าวกันนะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ พัดปอยร้อยไมล์ในตอนหน้าจะพาไปที่ไหน รอติดตามรับชมได้เลยครับ